ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับเช้าตรู่นะครับวันอาทิตย์นะครับ <laughs> เรามาหาจับตัวใหม่กันดีกว่าครับเมื่อวานนี้มีเกิดขึ้นมาหลายตัวเลยนะครับ ดารุมะกะครับผม Galarian Form นะครับผมอ่า เรียกสั้นๆว่าอะไรนะการ่าใช่ไหมครับผมโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตจับนะครับเจ้าดารุมะกะนะครับ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับโอ้โห ตัวนี้ครับ ซี พี สูงมากครับผม ตัวใหม่นี่เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมก็จับไปได้ประมาณสักตัวสองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารวมคลิปให้ดูเลยนะครับ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับขอดูเจ้าดารุมะกาก่อนอื้อหือดาวเดียวครับผม มาดูกันสิครับว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้จับบ้างนะครับผมนี่ครับเจ้าหนูครับ โอ้โห เจ้าหนูชื่ออะไรเนี่ย <laughs> สวอป เวทเหรอครับ โอ้โหอ่านชื่อยากเหลือเกินครับ ขออนุญาตใช้สับปะรดจับแล้วกันนะครับผมก็ตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเก็บไปก่อนนะครับผม โอ้โหน่ารักเลยนะครับใน อ่าเจนใหม่นะไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าเป็นภาคพิเศษหรือเปล่านะครับแล้วก็ปล่อยเจ้า Red Boss ห้าดาวตัวใหม่มาด้วยนะครับผมนี่ครับตัวใหม่ใน Pokédex อีกแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูอีกสองตัวครับที่ผมจับไว้เมื่อวานนี้นะครับผมว่ามีตัวเจ้ารถด่วนนะ <laughs> นะครับเต็มแล้วครับผมมีตัวเจ้ารถด่วนกับ แกะหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอีกสองตัวตัวใหม่นะครับผม นี่นะครับผม <laughs> จับ จับเจ้าอ่าฮิตมอนลีก่อนนะครับผม นี่ครับมีเจ้าหนอนครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าเลยครับผม โอ้ขึ้นมาที่หน้าจอนี่อย่างยาวครับเมื่อสักครู่จับเจ้าฮิตมอนลีก่อนนะครับ <laughs> ซี พี สูงเหมือนกันครับพันกว่าๆนะครับพันเก้าเหมือนกันครับโอ้โห นี่ครับมีเจ้ารถด่วนมานะครับ ไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรนะครับเป็นตัวที่ไม่มีเพศด้วยนะผมดูแวบๆนะครับผมแล้วก็อีโวไม่ได้ด้วยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ แต่ ซี พี สูงมากครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex เลยนะครับผม โอ้โหหนึ่งเก้าเก้าห้าครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ นี่ครับโอ้ย ไอ วี สูงด้วยครับ มาดูอีกหนึ่งตัวครับเป็นเจ้าแกะครับตัวนี้ครับโอ้โห ดูเหมือนว่า ไอ วี จะดีเหมือนเจ้าหนอนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เลยครับ โอ้โห เจ้าแก่น้อยตัวนี้นะครับ วูลูเหรอครับผม ชื่อวูลูใช่ไหม ภาษาไทยยังไม่มานะครับ ยังแปลไม่เรียบร้อยนะ <laughs> มาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผม นี่แหละครับผมอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex ครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ปล่อยตัวใหม่ก็ปล่อยมาแบบรัวๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ รีบจับกันก่อนนะครับ นี่ครับ เปิด Dex เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงมาแบบเกลื่อนกลาดกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทยอย อีโวให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับ โอ้โห เก้าสิบสาม ได้แล้วครับตัวนี้ครับผม ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็วันนี้เดี๋ยวค่อยไปหานะครับ จับตัวใหม่ๆกันเพิ่มเติมนะครับ เผื่อได้มี อีโว ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เจ้าตัวซาเชียนนะครับ ยังไม่ได้ลงไว้ให้นะครับ เจ้าหมาคาบดาบที่เป็นฟอร์มแรกอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าฟอร์มที่สองจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเช้าวันนี้ครับ ตีห้ายี่สิบห้าแล้วครับ ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสายๆนะครับผม สวัสดีครับ